นะครับก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับอ่าเช้านี้ผมมีเวลานิดหน่อยนะครับเลยมาทำคลิปเจ้าริวนะครับริวแก้มนะครับมีแก้มกุกนะครับ นี่จวดมากครับนกต่อเก่าของคุณลุงอรดีนะครับที่จัดหามาให้นะครับเนี่ยครับ จวดสุดๆเลยครับผมตอนนี้นะครับแขวนยังไงก็ขันโยน มีหลุดกุก นะครับ กุกนานๆจะหลุดมานะครับแต่ไม่มากนะครับ ริว เก้าสิบ ห้าเปอร์เซ็นต์ คารมนะครับผมเรียกครูเลย เสียงกลางหองๆนะครับใครอยากได้นกต่อเก่าไปไล่เรือแป๊บเดียวนะครับตัวนี้เพราะว่าผมแขวนยังไงมันก็ขันนะครับผม <coughs> เนี่ยครับดูดู จวดมากไม่ต้องห่วงครับ ดูครับดูอาการครับ เนี่ยครับนกมันเก๋านะครับตัวนี้ไม่น่าไล่นานครับ แก่ครูนะครับ เจ้า ทรัพย์ทวีนะครับผมใครสนใจนะครับโทรมาเลยนะครับผม นะครับ นกต่อเก่านะครับผมจวดจวดเร็ว เกือบตัน เนี่ยครับ เสียงโยนตามคลิปเลยนะครับผมมีเวลาน้อยนะครับ อืม อ่าเลยรีบทำคลิปให้นะครับ อ่าดูครับจวด อ่าเรียกละ เนี่ยคารมครับไม่ต้องห่วงคารม เนี่ยครับคารมหนาๆเลย เนี่ยครับ เรียก เนี่ยครับ เรียกครูเรียกขัดนะครับ เอา ใครไวนะครับผมตัวนี้ เฉลยกับสองร้อยตัวนะครับ ตัวนี้ นกเล่งเล่งนกดีนะครับ ดูครับเดี๋ยวก็หัวปักนะครับผม เนี่ยครับเนี่ยครับ ดูเล่นเลยดูมันเล่นเลยนะครับผม นกป่าภูเขานะครับตัวนี้ ไล่เลื้อไม่ยากนะครับ เสียงออกดีมากนะครับ ใครอยากได้ไปฟังก็ไม่ผิดหวังนะครับนกตัวนี้ เนี่ยครับ เสียงเพราะมากนะครับ เรื่องเสียงนี่การันตีให้เลยนะครับตัวนี้ แล้วก็ความเก๋านะครับ เนี่ยครับ เห็นนกไกลๆนี่มันเรียกเลยนะครับ เจ้าทรัพย์ทวีครับใครชอบนะครับโทรมาเลยนะครับเอาไปไล่เรือกันเอาเองนกสี่ห้าปี คารมนะครับ นะครับเก๋าๆนะครับใครชอบนะครับโทรมาเลย นะครับจะเลยร่วมสองเกือบสองร้อยนะครับตัวนี้ นกกำลังเล่นเลยครับผมเจ้าของเขาไม่ค่อยมีเวลาเล่นนะครับลุงอรดีตามจีบนานแล้วนกตัวนี้นะครับผม ริวเฟื่องนะครับ คารม เสียงเพราะๆเนี่ยครับนกเสียงนะครับ ใครอยากได้ไปฟังก็ไม่ผิดหวังนะครับ ขันเสียงหองหองโป่งโป่งเสียงกลางเต็มนะครับผม เจ้าทรัพย์ทวี นะครับ เพชรบูรณ์ก็อากาศหนาวนะครับ เริ่มหนาวได้สองวันแล้วครับ ก็อากาศกำลังดีนะครับ บางภาคอื่นไม่รู้ว่าหนาวกันหรือยังนะครับผม เนี่ยครับจวดๆไม่ต้องห่วงครับผม รอๆนะครับผม ใครชอบโทรมาเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะให้ดูลายชัดๆกันนะครับ จวดไม่ต้องห่วงครับ แกเรียกแกคู่มีคันมีหนุนครบนะครับ เดี๋ยวถ้าได้ไล่เรือสักหน่อยนี่มันจะไปกว่านี้อีกนะครับ ขันคามือตัวนี้ ต้องห่วงนะครับ นกที่ผมคัดมาผมก็เหมือนผมเล่นเองครับ ผมคัดนกนะครับ ให้ เอฟ ซี นะครับ คิดซะว่าผมเล่นเองนะครับ ผมต้องคัดดีๆที่สุดนะครับ นกเก่าก็คือบอกนกเก่านะครับผม อ่านกต่อก็คือนกต่อนะครับอ่ะเดี๋ยวผมให้ชมลายชัดๆกันนะครับ นี่ครับ เจ้าทรัพย์ทวีนะครับ ครับสวยนะครับผม ไปไล่เรือกันเอาเองนะครับ นกสี่ห้าปีนกกำลังเล่นครับ ติดเฉลยดีมากนะครับ นกตัวนี้ ดูคามดูอะไรครับ ป่าภูเขานะครับ เอาไปไล่เรือกันเอาเองอ่ะท่านใดสนใจก็โทรมาครับผม คลิปนี้ผมก็จะรีบไปธุระเนาะไม่ได้ทำยาวมากนะครับ ก็คลิปก็ตามนี้เลยใครชอบก็พิจารณาดูครับ เอาที่ชอบนะครับ ไม่ชอบก็ผ่านไปนะครับผมใครชอบก็โทรมาสอบถามกันนะครับ เรื่องราคาคลิปนี้ก็จะปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับสำหรับ ท่านใดสนใจก็โทรมาครับ เจ้าทรัพย์ทวีนะครับนกต่อเก่าเฉลยร่วมสองร้อยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม